สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องอนุวัติ01 Channel นะคะ ก็มา
โอ้ลุยบ้าน
บ้านแม่คำน้อยนะคะ
จ้า
ของฝาก
สวัสดีค่ะ
ของฝาก ของฝาก
แม่รับมอบ
เดี๋ยวอยู่บ่หลังนี้เราไปเอาหลังบ้านก็ได้
แม่มอบไปเลยอ้าวมอบเลยค่ะกล้องเลยมอบไหมลูกแม่
อันนี้ครัวกลาง
อ๋อ
ไปบ้านครัวกลาง
มาในบ้านครัวกลาง
ไหนแม่ไม่เคยลืมลูกคนนี้เลย
ครัวกลางไปไทยบ้านนะ
นี่ของฝากครัวกลาง กินด้วยกันนะคะ มีหน่อไม้ มียานางนะคะ
โอ้ไม่
นี่
โอ้ดู
โอ้ยมะม่วงมะม่วง
เอา
อยาก
อ่อนมะม่วงเด้นั่นน่ะพี่น้อง
น้ำลายแตกละ
โอ้ย ป้าแตน
ต้องทำ
น้ำจิ้มทำอยู่กินอยู่ใต้ต้นนี้เลย
นี่ยัง ทุเรียนน้อยโอ้ยเป็นหมากแก้ว่าจัก
มะม่วงอะไรอ่ะ
โอ้
เนาะ
ย โอ้โหทุกคน
ดกมากเลย
มันดก
<laughs>
ปุ๊กัดไอ้ปุ๊
คอยอยากเลยนี่
ปุ๊กัดบังดูมันสิยางออกบ่
ออกค่ะแล้วเฮ้ย
มองยางมาเดี๋ยว
ลักหน่วยน้อยๆก็ได้ตัว
อ๋อ
ลักละเด้อ
เอาลักเสยปุ๊ เกลือกับบ่มี
ติดมือแล้วเหรอลูกปู
เอายางกัดปากบาดเนี่ยเอายางกัดปากมันเอา
อ้าว
หิวหลายบาดหิวแห้ง อ๋อมันหิวแห้งอีหลีนี่ไอ้ปุ๊
โอ้ถ้าเราปลูกอย่างนี้ได้สักต้นหนึ่งก็กินได้ทั้งปีเนาะ เขาเรียกพันธุ์อะไรแม่เนี่ย
เอาด้าน นั่นน่ะมหาชนก มาเงาะมีต้นเดียวน่ะดกดก
อันนี้พันธุ์
หลังบ้านน่ะ
อ๋ออันนี้มหาชนกเหรอ
มาเงาะของย่ายังหลายหลังบ้าน
มหาชนกก็ขายลูกแล้วเป็นร้อยไม่ใช่เหรอตอนที่
โอ้ยขาย20 บาทสี่หน่วย
โอ้สมัยที่มันยังไม่ฮิตนะเมื่อ2 ปีก่อนเนี่ย ลูกเป็นร้อยมหาชนกอ่ะ
อะไรเงื่อนคอยอ่ะ
ประตูต้อนรับเรียบร้อย
ตอนแรกคอยละขึ้นว่าหลังนี่ดิ
โอ้ไม่น่าเชื่อว่าชิด
หลังนี่ว่างอยู่
ใหม่ ชิดเจอบ้าน
อายกขึ้นรถทำไม
ยินดีด้วยอาชิตได้มีบ้านใหม่แล้ว เขาไปอยู่แล้วเขาล้มบ่ล่ะ
บ้านใหม่
ตอนแรกนึกว่าจะยกหลังนี่ให้แล้วยกหลังนี่
เออหลังนี้หลังนี้
บ้านใหม่ อีหยังอันนี้
แขมมันเป็น แขมแขม
แขมคืออะไร
แขมหรืออะไรนั่น
คืออะไร
มันไม่เป็นแขมมันเป็นอะไรเป็นไอ อีกอันนึงแล้วก็ยังก่อ
หึ
เขาจะมาเฮ็ดปรับตำมปูนะ
ดอกเหล้าบ่
ดอกเหล้า
เอาเหรอ
แต่แขมมันจะเป็นเส้นก็หนีเป็นดอกเหล้าเป็นดอกเหล้า
อ๋อดอกเรา
ที่เราไปย้อมสีอ่ะที่ว่าเออ
ดอกเราไม่ใช่ดอกละไม่ใช่ดอกเขา
ดอกเหล้าไม่ใช่ดอกเขา
เออดอกเหล้า ตามไป
เราไปเบิ้ลทุเรียนเบิ้ลออกดอก
สำนีกระเลนเต้
ฮะ
ทุเรียนมันออกดอก
ต้นข้าวเหนียวออกดอกแล้ว
เออ
อ๋อ
ก็พูดถึงทุเรียนเห็นไหมมันไม่ติด
มันฝาด เราก็ได้ ติดมือมาเราหนึ่งลูกนะคะ โอ้โหแบบดกแล้วก็ อย่างนี้ โคกกับน้ำมาอีกละ
ไปไม่ได้
ร่วงเยอะมากเลยนะ
มาถึงบ้านก็ต้อนรับอย่างดีอีกเหมือนเดิม น้ำนะคะ ไม่ได้ให้ขาดน้ำ นี่
มันเป็นยังไงบอกฟังดู ฟังมันเป็นยังไง
เก็บหน่อไม้เก็บใบยะนางมาให้
โอ้กระโซ่ยี่ห้อโอ้กระจับไปนะเออ
นกเขาหลายคนมากนกเขา
ก็รถตู้ไงครัวกลาง
คือรถตู้ตัว
ครัวกลางก็รถตู้ไง ถ้ารถไอชิดก็อุดรผู้ใด
รถไปอุดรบุเด้
เออ
เอาเงินก็มามันก็มาน้องเงินก็ไปอันจะกระดงบ่
ว้ายปกติเอาไปทั้งรถข่อยก็จะไปเพิ่นไปเที่ยวข่อยก็จะแล่นส่งอุดรบุตัว เป็นหยังล่ะ
<laughs> แม่ดาถึงกับงง จ้า บ้านเพื่อนกว้างขวางมาก กว้างขวางจริงๆ
เราลุยบ้านแม่แล้วตอนนี้
มีนกด้วยนะ มีนกเขาด้วย อันนี้ก็ เป็นบริเวณบ้านแม่คำน้อยนะคะ บ้านหลังใหญ่มาก
ลบเนี่ย
คนเดียวก็หมดนะครับ
อีหยังอ่ะ ต้น
ต้นเงาะ
ติดและบ่
ยาก็ยังก็เริ่มเป็นมา
กำลังจะติด
มีห้องเดียวนั่นแหละลูก
บุ๊กเอาไก่ไปด้วยสินั่นน่ะ
ไม่เอา
ตัวนั้นน่ะตัวนั้นน่ะตัวหงอนแดงน่ะ
ดูต้น
ไม่เอา
เงาะลุงเวียน
ตัวหงอนแดงน่ะคือสีแซ่บหลายนะเจ้าน่ะ
พี่เสือ
อยากกินไก่ย่าง
พี่เสือ
ขายปลาร้าปลาไทยบ้าน ปลาร้าขาย
โอ้ย ตกอะไรมีของฝากอะไรอีก
โอ้ยแม่ซื้อไป
ปลาของฝากของฝาก
ไม้กวาด
เอาไม้กวาดมาฝาก
อุตสาหกรรมครัวเรือนครับ อ๋อเหรอที่นี่ทำอุตสาหกรรมครัวเรือนครับ โอ้ที่นี่ก็ทำไม้กวาดขาย
อุตสาหกรรมครัวเรือน
โอ้ดีจังเลย
มาทั้งนี้เป็นลูกเคยบ้านโน้นสว่าง
เออ
เบาได้ดิเบาได้ดิบอก
ยัง
คุ้ม
ใครมีลูกสาว
แอนเข้าห้องน้ เดี๋ยวแม่ขาย 60 บาท
อันมีเบอร์ติดต่อบ่ครับ หาเป็นคนอยากซื้อตัว
ป้านี่แม่
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ไม่ได้เลยบ่ได้บ่
ลุงรอที่ไหนมา
ลุงรอน่ะนะ ถ้าลุงรอน่ะ
ใส่เสื้อพ่อปานเจ้าบ่าว
บอกให้ไปอยู่บ้านนู้น แม่บ่ไป แม่แก่นบ้านนี้แล้ว
แม่บอกให้ไปดูหลังบ้านโน้นหน่อย
บ้านโน้นหน่อย
ไปดูหลังบ้าน
ไปถ่ายหน่อย ไปถ่ายหน่อย
สวนเงาะ 100 กว่าไร่ ไปดูดิไป
อ้าวเหรอ
ทุเรียนอีกประมาณ
ของยายไป
80 กว่าไร่ ไปดูหน่อย
โอ้โห
มาเงาะ เงาะ เงาะ
จะไปล้อม ล้อม
โอ้ย พาเพิ่นไปเบิ่งสวนเจ้านั่น
ขวานู้นน่ะ น่ะ ต้นเงาะน่ะ มองไปก็เห็นน่ะ
โอ้ นั่นไงมองเห็น
ครับ ครับ บ้านข้างหลังเป็นสวน
แล้วก็ไปดอก
สวนเงาะนู่น
สวนยาย
มีกันก็อาบน้ำอยู่
นู่นนู่นไปมาแล้ว
มีต้นเงาะหน่อย
น้อย
โอ้ย ต้นน้อยๆ มัน
ไปขุด
ไปสวนยาย
โอ้ย ขุดใส่รถผมเลย
โอ้ย โอ้โห ผิดเนาะ
แมคโครมาจกเอาไปเลยไหม
บ้านเจ้าปลูกได้บ่
เอาไปคืนรถ
ปลูกได้ไหมครับผม บ้านผมอ่ะ
เอมมี่กันไป เอมมี่กัน
ของผมดินดำเด้
เอมมี่เข้าห้องน้ำอยู่ ข้างหลังนี่บ่ค่ะสวนเงาะ
แม่น สวนมะเงาะ แต่ว่าจะบ่หลายต้นนะ
ป้าแตน ถ้าบ้านยังคนน่ะ
อยู่นี่บ่หลายบ่
ไม่เยอะ
อยู่นี่ก็หลายอยู่ หลายแบบดก
มีมังคุด มี
เจ้าของ
ละมุด มีลำ
เจ้าของอันปลาเงาะปะ ไปปีนในเบิ้งไหม
อาจารย์ว่าแม่
เป็นประจำนะ
ไปปีนในเบิ้งไหม
แม่ 87 ปีแล้ว
แม่ 87 ปี แม่ 87 ปี ไปปีนในเบิ้งไหม
แม่ก็บังเงาะมานี่
แม่ แม่อายุเท่าไหร่ก็ ซ้ำแม่ข่อยเจ้าคือแข็งแรงแท้
สารคนตะเล
ตั้งศาสตร์
สมัยยังน้อยแล้วปีนต้นมะเงาะดูเลยแข็งแรง
ต้นม่อน ต้นม่อน
แม่ข่อยกับ 87 ซ้ำกันกับอีแม่นี่ล่ะ แต่ว่าลาวหักย่าง ย่างคือเป็ดนี่ล่ะ แล้วย่างบ่
โอ้ ป้านี่เด้ มันเป็นหน่วยแล้วนี่ นี่ไง มันเป็นหน่วยแล้วนี่ โอ้โห
มันเป็นหมากแล้ว
นี่ไง
ตะลึง
ป้าแตน นี่ไงทุกคน ไอ้เงาะมันออกหน่วยแล้วเนี่ย
โอ้ ถ้าอย่างนี้ก็อีกประมาณเดือนครึ่งก็ได้กินแล้วนี่
นี่นะคะ เงาะของบ้าน
แต่พี่ก็ไม่เกิน 2 เดือน
ขึ้นลาบบักเงาะกันเด้อ
ฮะ ชุดนี้เลยป่ะ ชุดนี้เลยป่ะ ไอ้เจ็ด ป้าเราขึ้นละเด้อ
ลาบบักเงาะกันเด้อ
โอ้ย
เจ้าของมาอยู่
ซ้อมไว้ ซ้อมไว้ พอเวลาขึ้นจริงก็
ขั้นหงายหลังลงนี่ ปุ๊บ กะสิเบิ่ง กะสิเว้าละเด้อบาดนี้เด้อ ขึ้นได้ซ้ำนี่เพราะว่าหมากมันใหญ่
จากตอนเนี้ย
ขั้นหมากใหญ่ก็สิขึ้นสูงกว่านี้อยู่
นี่แหละสงกรานต์นี่ก็เป็นลูกน้อยแล้วเดือนพฤษภานี่ก็
สงกรานต์ก็เป็นลูก
ก็คือไม่เกิน2 เดือนว่างั้น
เราก็มาเที่ยวได้สงกรานต์แถวนี้ละ
พฤษภาก็เป็น
ปลายเมษาต้นพฤษภา
ทำทาเท่ากับทำทามารออันเที่ยวสงกรานต์อ่ะนะ
เออ
เที่ยวได้ทำหารอแรกเงาะ
มาทำทางมาเสาะหลังคาหมากไปนอน
คือบาทลงเลย
ลงแบบไหนไปนี่หันหลัง
เลย
วาย
เลยไปเที่ยวทะเลบ่นี้
หันหลังหันหลังอวยลง
ข้างหลังมีอะไรนะ
โอ้ยเนาะ
นาน
ไปย่างไป
ต่อเฮา
ที่ไหนล่ะมีบุญน่ะ
แปลมันออกไปเลิกเถอะ
จัก
ตู้บ้านหลังนี้
ตัวเป็นดอกมันก็เป็นดอก
เนี่ยมานอนเล่นอยู่นี่เบิ่งเนี่ยเพิ่นมีอูนี่
ตัวเป็นดอกมันก็เป็นได้
อืมนี่เด้นี่
มังคุดมันบอกไอ้ต้นมังคุด
แม่นบ่ป้าผู้ไปปีอ้าไปเฮ็ดต้นเพิ่นฮักแล้วผู้
เอาเสียด
ไปเฮ็ดต้นเพิ่นฮักแล้ว
เอาบักกะเด้แค่ต้นเขาเพิ่นหักให้ยังบานนี่
อ้าวนี่ไงมังคุด
นี่มังคุดนี่มังคุด
เต็มเลย
มังคุดมีลูกแล้วเอาปล่อยไอ้แปะเลย
ซูมซูมซูมให้เห็นลูกมังคุดเห็นยังเห็นยังเห็นยัง
นี่ไงลูก
หน้ามังคุดคือผักหวานนะคะทุกคนฮะอะโวคาโดค่ะพี่ใส่หลังอะโวคาโด
อ๋อหมัก
ตัวใหญ่บ่ค่ะ
เป็นดอกเป็นดอก
เป็นดอก
อ๋อนี่คืออะโวคาโดนะฮะนี่นะฮะ
ป้าไปเบิ่งหมักไฟดกแท้
ผักเลือดที่หลายแท้นั่งเลย
ถือว่าใหญ่มากนะ
นั่งเลย
ทั้งที่เลือดหมดว่ะ
ไฟอ๋อผักหวานฮะ
ป้าไอ้สิเจ้าขึ้นไปฮักเลยนะ
เออตอนแรกว่าจะมาปีนเบิ้งกันแล้วนะเขาเพิ่นหัก
ป้าไม่อยากจะเชื่อ
มองพี่ป้าเฮ็ดเป็นวิกผมจะเลยนี่
ฮะ
เฮ็ดเป็นวิกผมจะเลย
ปวดหัวแล้ว
มันก็สิคือจังงูเก่งกล่องอะนะ
งูกิงกล่อง
เออเอาบนหัวเข้าไป เอองูเก่งกล่อง
คือตลาด
คือเห็นปะพูดอะไรกันมา
ใช่ปุ้ยมันเจ็บแขนอะไรล่ะ
ได้เยอะนี่
สามขา
เอานี่
โอ้ทำไมมันดกขนาดนี้เลย
ดกคัก
บักไฟถ้าเขาสูดแล้วมันจะสุกบ่เหรอ
โอ้
แต่มันบ่สุกแหม
เอาไปจิ้มเกลือนะลูกข้าวเหนียวอร่อยนะ
ฮะจิ้มเกลือได้พร้อมสิ
สม
เอาไม่ได้
อ๋อกินทั้งเปลือกบ่
นางมาไฟ
อ๋อ
นางบักไฟนี่นะเป็นเป้งบักไฟเลยเหรอ
เป็นนั่งไม้
เขาบอกว่ากินทั้งได้ทั้งเปลือกจิ้มเกลือ
ได้กินได้ลูกเท่านี้อ่อน
ครับ
ตอนนี้บ่ค่ะ
จ้า
ครับ
สมัยที่ขี่
กินทำไม
กินได้
กินเฉยไม่
เอาส้มบ่
เกลือ
อ้ายว่าสิขึ้นมาเบิ่ง
มานั่งต้นไม้เขาจนหักเนาะเจ้า
โอ้ ถ้าสุกอร่อยเลยนะ
เออ สีชมพูบ่
พันธุ์หวาน พันธุ์สีชมพูอะ
ตอนนี้เม็ดมันส่ำเห็บตอนนี้นะ
เม็ดมันส่ำเห็บ
เม็ดมันส่ำเห็บนี่นะ
ต่อไปเลยบัดนี้
ต่อไปมันก็สิส่ำมัน มัด ข้าวมัด
กำปั้น
โอ้ เสียดายดูดิ
มาอันนั้นน่ะ
เสียดายแทนอะ
หมากอะไรเธอ
ไข่
เออ ม่อนไข่ ม่อนไข่อยู่ต้นหน้าบ้าน
ดกแท้เนาะพู้นเนาะ อ๋อ พู้นเนาะ อยากเห็นตอนมันอันสุกเด้เนาะ
ก็เหลืองอร่ามทั้งต้น
อันแล้วน่ะ
เดือนพฤษภา
เดือนพฤษภา
เดือนพฤษภาเดือนสิมาอีก
อะโวคาโด
เหมือนที่หน้าบ้าน
อะโวคาโดกะดก
มันดกจนมันหัก แต่มันมีติดมาหน้าเฮือนทุกคนนะ แต่มันเป็น
เสียดาย
ไปเก็บเด้อ พฤษภามาอีก
ไม่ ไม่อีก พฤษภา
ต้นที่ล้มมันดกกว่าต้นนี้นะ
สมแซ่บอยู่ ขอเกลือจักเม็ดนะ
ไปเฮ็ดรสดี กิ้มไปนำรถแล้ว ดึงเอา ดึงเอา
อีกแค่เดือนครึ่งเองก็ได้กินแล้วเนี่ย
มันเหมือนไทรย้อยเลยเนาะ
ไทรย้อย
มันดกจนเหมือน
โอเคนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ
ย้อนเจ้า
โอ้ ก็คือลองเบิ่งก็ซื่อนี่ล่ะ